โอเค สวัสดีครับ
ผีเสื้อ
วันนี้นะครับพบกับ
ไม่ตามลงไหนตาม
วันนี้นะครับพบกับพี่อชิและน้องโคโค่นะครับ ในช่อง ลูกโป่งทีวีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูผีเสื้อกลางคืนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เราเคยให้เพื่อนๆดูสายพันธุ์หนึ่งไปแล้วนะ แต่นี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับนี่ อยู่ข้างล่างนี้เลย ลายมันก็แบบจะกลมกลืนกับใบไม้แห้งมากเลยนะครับเนี่ย ลายเป็นสีใบไม้แห้งเลยนะครับ คล้ายๆผีเสื้อกลางวันนะครับ แต่ปีกมันแบบสีเหมือนใบไม้แห้งนะครับ เฮ้ยมีจุดๆตรง เอ่อตามปีกมันด้วยนะครับ จุดๆจุดสองจุดนะครับ
ไม่บอกเพื่อนๆที่ว่าเราไม่ได้ไปจับมานะมันบินเข้ามาในบ้าน
ใช่ เราไม่ได้จับเราไม่ได้จับมันมานะครับ มันบินเข้ามาในบ้านเรานะครับ เราก็เลยให้เพื่อนๆดูก่อนที่เราจะปล่อยมันไปเหมือนเดิมเลย อ่า
มีมดอยู่ตัวนึงด้วยไม่เห็นเดินไปเดินมา
อ่ามดมดมด ไม่เป็นไรออกไปแล้ว ตัวนี้มันรู้สึกมันจะไม่บินเลยนะเนี่ยตอนนี้ ผิดกับผีเสื้อกลางวันตอนนั้นที่เราจับมาบินแบบบินหมดเลย บินว่อนเลย
บินอยู่ตลอดเวลา
อืม บินตลอดเวลาเลยนะครับ นี่ ฝานี้แม่ก็เจาะรูให้แล้วนะครับเจาะรูไว้แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องอากาศหายใจอะไรของมัน น้องดูผีเสื้อกลางคืนเลยน้องมาดูสิเป็นไง สวยไหม ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย เดี๋ยวรอให้เพื่อนๆดูเนี่ยเราก็จะปล่อยมันเลยนะครับเพราะว่าอยากให้มันคืนสู่ธรรมชาติเร็วๆนะครับ ว้าว ว้าวเพื่อนๆดูสิลายมันสวยมากๆนะผมว่าผมชอบลายนี้นะ แต่ลายนี้รู้สึกสีมันจะสีน้ำตาลหมดเลยครับเออ ไม่เหมือนกับตัวที่แล้วนะครับที่เอามาที่เราจับมาเอ้ยที่เราเจอนะครับ มันตัวสีมีสีเขียวแซมเข้ามาด้วยแต่นี่สีน้ำตาลทั้งตัวเลยนะ
แล้วปีกมันก็ทำไม
ปีกมัน
ใหญ่กว่าใช่ไหมลูก
ใช่มันมันคล้ายๆผีเสื้อกลางวันกว่านะครับคล้ายๆมากกว่าเหมือนเกือบเหมือนเลย หน้าตาตัวอะไรก็เหมือนผีเสื้อกลางวันนะครับ เปลี่ยนแค่สีปีกสีปีก ว้าว เพื่อนๆดูคุณแม่หมุนให้เพื่อนๆดูอยู่นะ สามร้อยหกสิบองศาครับ <laughs> วงกลมเลยเป็นวงกลมนะ ว้าว
ไม่ได้ใจหรอก
มันไม่ทำมัน
เราไม่ทำไม่ทำมันนะ
โอเค
โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์ และกดติดตามพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนใช่ไหมใช่ไหม อ๋อใช่ น้องตอบมาแล้วนะ อ่าวันนี้ครับเราขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย